สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นบรรยากาศวันที่ 22 ธันวาคม 2567 ซึ่งสถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา 144 มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ก็ได้จัดพิธีบำเพ็ญกุศล ทักษิณานุปทาน ครบ 4 ปี มรณกาล เจ้าพระคุณ สมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสุรินทโรค่ะ ซึ่งงานก็จัดที่วัดหงส์รัตนารามราชวรวิหาร ในงานก็จะมีคณะศิษยานุศิษย์ได้ร่วมพิธีถวายทอดผ้าไตรบังสกุล อุทิศถวายแด่พระอาจารย์ เพื่อเป็นอาจาริยบูชา กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ